สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาเพิ่มเติมนะคะเรื่องของการใช้งาน while นะคะ ร่วมกับ true เนาะนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเราสามารถใช้งาน while ร่วมกับ true ได้นะคะ คือเวลาที่เราจะใช้งานเราก็จะใช้งานอย่างนี้นะคะ ก็คือมีคำสั่งวนซ้ำเดี๋ยวอาจารย์ขอไฮไลท์นะคะ เนี่ยค่ะคำสั่งวนซ้ำด้วย while นะคะ แล้วเราก็จะมี true อยู่ข้างใน มีรูปแบบดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ while นะคะ ตามด้วยวงเล็บข้างในเป็น true นะคะ หมายความว่าอย่างไรข้างในเป็น true นะคะ หมายความว่ามี condition ที่อยู่ใน while เป็นจริงตลอดกาลนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำสั่งนั้นจะวนซ้ำแบบไม่รู้จบนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราใช้ while นะคะ ร่วมกับ true เนี่ย เราจะมีการใช้ break นะคะ เราจะมีการใช้ break ร่วมอยู่ด้วยนะคะโอเค รูปแบบคำสั่งก็จะเป็น while วงเล็บ true นะคะ ในเงื่อนไขของ while นะคะ ถ้าเป็นจริง จริงๆ มันเป็นจริงตลอดกาลอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะมาเขียน statement ให้เขาทำการบวกลบคูณหารเก็บค่านะคะ อะไรว่าไป เสร็จแล้วก็มาเช็ค if นะคะ if condition เป็นจริงแล้วก็ break นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานนะคะรูปแบบของการใช้งาน while true นะคะนิสิตจะต้องมีตัว break เนี่ยเพื่อไปหยุด loop นะคะของเขาด้วย ผังงานหรือ flow chart นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมาถึงนะคะตรวจสอบเงื่อนไขเป็นจริง ซึ่งมันเป็นจริงทางเดียวอยู่แล้วนะคะ ก็จะมาทำ statement แล้วก็มาเช็ค condition นะคะ ถ้าจะมาเช็ค condition ถ้า false ก็จะวนขึ้นกลับไปนะคะแล้วก็จะถูกเซตค่าว่าเป็น true นะคะ ถ้า condition เป็น true นะคะ ก็จะลงมาที่ break นะคะ นี่คือจะสิ้นสุดการวนซ้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราใช้คำสั่ง while true เนี่ย อย่าลืมว่าต้องใช้ควบคู่กับ break ด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์มีตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือตัวอย่างนี้ค่ะ ก็คือเราจะวนรับค่าเลขจำนวนเต็มหนึ่งจำนวนทางแป้นพิมพ์ก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือการเก็บค่า แล้วก็จะวนไปเรื่อยๆนะคะ เราเก็บค่าใส่ตัวแปร x นะคะ ตราบใดที่ x ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะวนรับค่าไปเรื่อยๆ แต่เมื่อ x เท่ากับศูนย์เป็นจริงแล้ว เราก็จะสั่งให้หยุด loop while ก็คือจะ break นะคะ loop while นะคะ หรือหากท่านใดเนี่ยเวลาเขียนโปรแกรมไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่หลุด loop เลยนะคะ จะต้องการออกจาก loop while นะคะ นิสิตก็สามารถกด Ctrl C นะคะ กดไม่ใช่กดบวก Ctrl C นะ ก็คือกด Ctrl และ C นะคะ พร้อมกันก็จะสามารถหลุดออกจาก loop while ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่การเขียนโปรแกรมเลยนะคะ เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็คืออาจารย์ก็ตั้งเนี่ยค่ะ ตอนนี้เรามาถึง while ตัวอย่างที่ สาม นะคะ บทที่ สี่ ตัวอย่างที่ สาม นะคะ ก็ import เนื่องจากว่าเราจะมีการใช้ scanner นะคะ อาจารย์ก็ import java จุด util นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ class เป็น ch สี่ underscore สาม นะคะ ก็คือบทที่ สี่ ตัวอย่างที่ สาม แล้วก็เหมือนเดิมค่ะนิสิตเก็บไว้ที่ในโฟลเดอร์ test ที่อยู่ใน desktop นิสิตสามารถดู path ของการเก็บเอกสารนะคะ เก็บตัวอย่างโปรแกรมได้นะคะ ของนิสิตถ้ามีเก็บไว้ที่ที่ไหนก็ตามเนี่ยนิสิตสามารถมาอ่าน path ตรงนี้ได้นะคะ นี่จะเป็น path ในการเก็บโปรแกรมนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เขียน public static void main นะคะ ก็เช็คปีกา เห็นไหมคะ เวลาที่อาจารย์เอาเมาส์มาคลิกที่ปีกาเนี่ย จะเห็นอาณาเขตนะคะ นี่คืออาณาเขตของ main นะคะ คือบรรทัดที่ ห้า บรรทัดที่ สาม ถึงบรรทัดที่ ห้า อาณาเขตของ class ch สี่ underscore สาม เนี่ย ก็คือบรรทัดที่ สอง ถึงบรรทัดที่ หก เห็นไหมคะ เขาจะเข้าคู่กัน คราวนี้นะคะ อาจารย์ก็เนาะประกาศนิสิตดูตามตัวอย่างได้เลยนะคะ หรือนิสิตจะพิมพ์ตามอาจารย์ก็ได้ เขาตั้ง scanner เค บี ขึ้นมานะคะ แล้วก็ while เลยนะคะ แล้วก็เขียนตามดูนะคะ scanner เค บี เท่ากับ new scanner นะคะ แล้วก็ข้างในเป็น system dot in ค่ะ จากนั้นก็ while นะคะ while while เนี่ยค่ะ เป็นรูปแบบของการเขียน while แล้วข้างในเป็นคำสั่ง true ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ทำการเก็บค่า อาจารย์จะลองให้ดูก่อนนะคะ ว่าถ้าเราไม่ใส่เบรกเป็นยังไงนะคะ ก็สั่งเขา system จุด out จุด print นะคะสั่งให้ input x ให้ใส่ค่า x เข้ามา เสร็จแล้วก็เก็บค่าที่ใส่เข้ามาไว้ที่ x ใช่ไหมคะ int x เท่ากับ เค บี เนี่ยค่ะ เค บี จุดอะไรคะ next เราเก็บเป็นค่า int ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องเป็น next int ใช่ไหมคะ next int เสร็จยังไงต่อเอ่ยอ่าก็เซฟเลยค่ะ เซฟเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าผลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ผลจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่า y เท่ากับเนี่ย y เงื่อนไขใน y เป็น true ก็คือเป็นจริงตลอดกาลนะคะ แสดงว่ามันก็จะถ้าเป็นจริงเนี่ยมันก็จะทำนะคะ สั่งให้ print x นะคะ print แล้วให้ใส่ค่า x แล้วก็รับค่า x นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็จะทดลอง compile แล้วก็ run นะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะ ตอนนี้ต้องเข้าไปโฟลเดอร์ที่จะทำการ compile และ run ก่อนใช่ไหมคะ ก็จะเป็น cd นะคะ desktop นี่อาจารย์เก็บไว้ที่ User ชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ desktop เนี่ยค่ะอาจารย์ก็ เลย desktop แล้วก็ถ้าใครอยากเข้าไปทีเดียวเลยนะคะ ก็พิมพ์แบบนั้นก็ได้ test slash cs สี่นะคะ นี่ก็จะเป็นการเข้าไปแบบครั้งเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็ java c นะคะ cs สี่ underscore สามจุด java นะคะ กด enter ค่ะ compile ได้ไฟล์จุด class มาแล้วนะคะ แล้วเราก็ run cs สี่ underscore สาม นะคะ นี่ input x นะคะก็จะให้ input x อ่ะหนึ่งเห็นไหมคะ มันก็จะวนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ใส่อะไรคือมันจะไม่ยอมหลุดเนี่ยค่ะ ยกเว้นที่เราจะใส่ค่าที่มันเป็นตัวอักษรเนี่ย มันถึงจะหยุดให้เรานะคะ เนี่ยมันก็จะใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ คือถ้าใส่เป็นตัวเลขเนี่ย คือใส่ไปได้เรื่อยๆ ไม่หลุดลูปนะคะ นี่คือในเมื่อมันเป็นจริงเสมอนะคะ condition เกิดจากที่ while เป็นจริงนะคะ แล้วก็สั่งให้ print input x เสร็จแล้วก็ kb จุด next int เก็บค่าไว้ที่ kb เก็บเก็บค่าที่ผู้ใช้ใส่งานจากคีย์บอร์ดนะคะ ไว้ที่ kb ก็ ไม่หยุดอะค่ะ อันนี้เก็บไปเรื่อยๆค่ะ ไม่หยุดนะคะ จนกว่าเนี่ยค่ะ จะใส่ตัวอื่นนะคะ หรือว่านะคะ นิสิตสามารถหยุดลูปได้นะคะ โดยการกดนะคะ Control C นะคะ มันก็จะหยุดลูปให้แบบนี้นะคะ คราวนี้วิธีอยากให้มันหยุดลูปนะคะ เช่นใส่ if เข้าไปเพิ่มเติมนะคะ เช่นต้องการให้หยุดลูปเมื่อเราใส่ค่าเป็นศูนย์นะคะ เราก็ if เข้าไปเลยค่ะ if x เท่ากับศูนย์นะคะ ถ้าต้องการใส่ค่าเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ให้ break ค่ะ ใส่คำสั่ง break เข้าไปนะคะ จริงๆเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์ก็ได้ เป็นตัว stopper ที่อยากจะให้หยุดนะคะ ที่อยากจะให้โปรแกรมนี้มันหยุดนะคะ คราวนี้เวลาที่เราแก้โค้ดนะคะ เราก็ต้อง compile ใหม่ แบบนี้ค่ะ compile เสร็จแล้วนะคะ เราก็ run ค่ะ อาจารย์ใส่สอง อาจารย์ใส่สาม อาจารย์ใส่สี่ อาจารย์ใส่ห้า อาจารย์ใส่ศูนย์ต้องเบรกนะคะ เห็นไหมคะ ก็เป็นการหยุด ทีนี้พอเบรกเนี่ย เราสั่งให้นะคะ มัน print อะไรออกมาด้วยก็ได้นะคะ system จุด out จุด print ln print ค่า x ออกมาดูนะคะ นี่ใส่ string x is เนี่ย x is ตามด้วยบวกนะคะ ตามด้วยตัวแปร x นะคะ ตัวแปร x พิมพ์อะไรผิด อาจารย์เอาไว้ข้างนอก if ก็แล้วกันนะคะ โอเค นะคะ เนี่ย พอหลังจากเบรกเนี่ยเขาจะไม่ทำงานแล้วนะคะ อาจารย์ก็เอาไว้นอก เอาไว้นอก if นะคะ เอาคำสั่ง system จุด out จะเอาค่า x ค่าสุดท้ายออกมาดูนั่นเองนะคะ ก็เอาไว้นอกตัว เอาไว้นอกเงื่อนไข if นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้พอเราแก้โค้ดใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำการ compile ใหม่ ค่ะ ตอนนี้ก็ run นะคะ โอเคจริงๆต้องเอาไว้นอก loop while นะคะ จะเห็นว่ามันขึ้นซ้อนๆกัน เห็นไหมคะ มันขึ้นซ้อนๆกันแบบนี้ x is x is เพราะว่ามันยังอยู่ใน loop while อยู่เนี่ยค่ะ นี่คืออาณาเขตของ while ถ้าเราอยากให้มันขึ้นครั้งเดียว เราก็เอาไว้ที่อาณาเขตนอกอาณาเขตของ loop while นะคะ มันก็จะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะคะะอีกรอบหนึ่งค่ะ compile ก่อนนะคะ แล้ว โอเคค่ะ เราประกาศ x ตรงนี้ค่ะ นี้ก็เมื่อประกาศแล้วก็เอา x ออกนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ โปรแกรมรันได้ไม่มีปัญหาแก้โค้ดแล้วก็ต้อง compile แล้วก็รันใหม่ทุกครั้งนะคะเนี่ยค่ะ ลองใส่ หก ใส่เจ็ด แล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ เนี่ยค่ะ ออกแล้วค่ะ นี่คือเอ่อเป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะคะของการใช้ while นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้น for นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ นิสิตอย่างที่บอกค่ะ สามารถออกจาก loop while นะคะ เช่นเราต้องการออกไปแก้โค้ดหรืออะไรต่างๆ หรือว่าเวลาที่เราเขียนแล้วเนี่ย เราเราลืมใส่เบรกนะคะ แล้วมันก็รันไปเรื่อยๆเนี่ย เราอยากให้มันออกจาก loop while เราก็ต้องพิมพ์กด control C นะคะ แล้วก็รอนิดนึงเขาก็จะออกนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างของการเขียนโค้ดนะคะ ถ้าจะเห็นว่าบรรทัดที่ แปด กับบรรทัดที่ เก้า เนี่ย ทำไมอาจารย์ไม่ใส่ปีกาครอบนะคะ ก็เนื่องจากว่าถ้า if เนี่ย หลัง if ใช่ไหม มีคำสั่งเดียว เราไม่ต้องการ เราไม่จำเป็นต้องใส่ปีกาครอบก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโจทย์การบ้านนะคะ สาม คะแนนก็ให้นิสิตไปทำนะคะ แล้วก็ส่งค่ะ